สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็ไม่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆหลายวันเลย พอดีติดธุระนิดๆหน่อยๆครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันบ้าง ก็อย่างเช่นเคยครับ วันนี้ มาพูดคุยกัน ก็จะนำความรู้ดีๆมาฝากเหมือนทุกทีนี่แหละครับ สำหรับความรู้ในวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็ จะเป็นเรื่องสำหรับคนที่ขี้เกียจนิดๆแล้วกัน เอาแบบนี้แล้วกันยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้คนที่ขี้เกียจนิดๆแล้วกัน ก็คือว่าผมจะแนะนำไว้แบบนี้นะครับ เรื่องการติดกระเบื้องเนาะก็อย่างคลิปก่อนๆผมก็เคยแนะนำไปแล้ว วิธีการทำที่ติดกระเบื้อง โดยใช้จานหม้อหุงข้าวทำ จานให้ความร้อนของ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเราทำ ส่วน EP นี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้เช่นกัน แต่ต่างไปจาก อันนั้นหน่อยนึง ก็คือว่าใช้ไดร์เป่าผม ได้นะครับ แทนการติดกระเบื้องได้นะ ไดร์เป่าผมเนี่ย มันจะมีไอร้อนออกมาจากไดร์เนาะทีเนี้ยเราก็เช็ดน้ำไก่ให้มันหมาดๆใช้เปียกๆนั่นแหละ แล้วเราก็เอาไดร์เป่าผมมาไล่ทั้งตัวมัน มันก็เหมือนกับการติดกระเบื้องนี่แหละครับ เพราะว่าอุณหภูมิของไดร์เป่าผมจะไม่ทำให้เนื้อมันสุก หรือว่าเนื้อมันร่อนหรือไหม้นะครับ เหมือนกับที่เรา ติดกระเบื้อง ถ้าติดกระเบื้องบางทีเราลงได้หนาเกินไป เนื้อมันจะไหม้ มันจะสุก มันจะตาย มันจะเกิดเป็นการบาดเจ็บของไก่ไปอีก แต่ถ้าเราใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย เช็ดน้ำไก่ให้เสร็จทั่วตัวเราไดร์เป่าผมมาไล่เลย ก็ดีนะครับ ไล่ได้ทั่วด้วย แล้วก็เป็นลมที่มันเขาเรียกว่าไงร้อนพอเหมาะพอดี ผมลองทำดูแล้วครับ ก็โอเคนะ โอเคมากเลย ไก่ได้กล้ามเนื้ออะไรก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันเราติดกระเบื้องเลย นะครับ ดีเหมือนกัน ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ว่า ถ้าใครขี้เกียจก่อไฟติดกระเบื้อง ใช้ไดร์เป่าผมครับ เสียบปลั๊กเป่าได้เลย เช็ดน้ำไก่ประมาณเป่าได้เลย นะครับ ก็ประยุกต์ใช้เอาเนาะ ยุคสมัยนี้มันทันสมัยละไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยพวกผมเด็กๆกัน ก็ต้องก่อไฟก่อถ่าน โอ้โหหลายอย่างไดร์เป่าผมก็หายากยาก แต่ยุคสมัยนี้ครับ อันละ200กว่าบาทนะครับ ดีๆหน่อยก็1,000กว่าบาทประมาณนี้ หรือว่าทั่วๆไปก็200กว่าบาทก็ใช้ได้แล้วครับ ใช้พังแล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ ก็แนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกัน นานๆมาพูดคุยกันทีนึงก็มาให้ความรู้ประมาณนี้เนาะสั้นๆก็เพราะว่าใครขี้เกียจ ก่อไฟติดกระเบื้องก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าเอาแล้วกัน เนาะ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเหมือนกันนะกินไฟ <laughs> อ่ะโอเคครับล่ำลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ